แต่ว่าจุดที่อยู่ตามริมแนวชายแดนนี้อันนี้มีปัญหาเรื่องของสัญญาณจริงๆเดี๋ยวเช็คสัญญาณกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมภาพและอาจจะให้คุณพดุงศิลป์รายงานทางโทรศัพท์อีกครั้งแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกลับไปที่ทางด้านของคุณลักษิกาแพทองซึ่งคุณลักษิกาเนี่ยตามคุณกันจอมพลังตามมาตั้งแต่จุดที่อรัญญประเทศที่รถบรรทุกนะขนตู้คอนเทนเนอร์40 ตู้วันนี้มารอตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกับลักษิกาแพทองก่อนนะครับ
ค่ะทั้งสองท่านคะตอนนี้นะคะตู้คอนเทนเนอร์รถยกรถเครนของผู้ร่วมสนับสนุนกับคุณกันจอมพลังนะคะก็ได้เดินทางมาถึงพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็พร้อมปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทหารก็ขอให้ประชาชนมั่นใจในความแข็งแกร่งของตู้คอนเทนเนอร์ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะกับประชาชนที่จะเดินทางมาให้กำลังใจทหารในพื้นที่นะคะให้ปฏิบัติตามคำสั่งค่ะ
Insert ครับ insert insert ครับ
ตามกำหนดการนะคะวันนี้เป็นวันเส้นตายที่นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกำหนดให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำแนวชายแดนต้องอพยพออกไปก่อนและส่งแผนการอพยพก่อนการประชุม GBC นะคะโดยเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่ดิฉันจะมาอยู่ที่จุดนี้คุณกันจอมพลังนะคะได้ปล่อยขบวนรถตู้คอนเทนเนอร์จำนวนกว่า40ตู้นะคะอย่างอลังการค่ะมุ่งหน้าตรงเข้าสู่บ้านหนองจานแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันจอมพลังนะคะบอกว่าตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ล็อตแรกค่ะเดินทางถึงจังหวัดพื้นที่สระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้มีจำนวนกว่า40ตู้และในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมาอีก20ตู้ใช้รถขนทั้งหมดจำนวน20คันโดยจะเอาตู้คอนเทนเนอร์นะคะบางส่วนเนี่ยให้ FC ของกันจอมพลังนะคะแล้วก็ประชาชนนะคะเขียนให้กำลังใจทหารไทยส่วนอีกฝั่งของตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็จะให้เขียนฝากไปถึงทหารเขมรแล้วก็ผู้นำของเขมรค่ะโดยตู้คอนเทนเนอร์ล็อตนี้นะคะจะถูกนำไปวางในจุดพื้นที่ปฏิบัติภารกิจซึ่งเป็นโซนพิเศษนะคะขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดล็อตนี้จะนำไปใช้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติภารกิจแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจแล้วนะคะตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากจะถูกนำมาเรียงเพื่อกั้นพื้นที่ที่เราสามารถยึดคืนกลับมาได้นะคะก็ยืนยันว่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะจะตอบโจทย์ที่สุดในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ค่ะแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยผ่านการทดสอบมาแล้วเมื่อวานนี้ขอให้ทุกคนมั่นใจค่ะส่วนวิธีการวางตู้จะวางเป็นแบบชั้นหรือ2ชั้นนั้นก็อยู่ในแผนการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่หลายคนบอกว่าเอาตู้มาวางไว้แล้วคนเขมรเนี่ยจะเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในตู้หรือเอาไว้เป็นที่พักของเถื่อนข้อเท็จจริงแล้วนะคะไม่สามารถที่จะทำได้เพราะการที่จะเข้ามาตัดหรือเจียตู้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะก่อนที่เขมรจะเดินทางมาเข้าใกล้ประชิดตู้นั้นก็จะมีรั้วลวดหนามวางอยู่ก่อนนะคะ สำหรับตู้คอนเทนเนอร์ที่จะนำไปวางนั้นมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยบริเวณด้านบนตู้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเดินตรวจตาลาดตระเวนที่สำคัญวันนี้นะคะคุณกันจอมพลังบอกว่าได้มีการทำงานแล้วก็ประสานงานกันกับทางแม่ทัพนะคะก็อยากจะได้รถแห่จำนวน2คันค่ะเพื่อมาใช้ในภารกิจของทหารที่กำลังจะมีขึ้นนะคะฝากประกาศบอกใครนะคะที่พร้อมอยากลุยด้วยกันให้ติดต่อมาที่คุณกันจอมพลังแล้วก็อยากได้รถแห่ที่แบบว่าเปิดได้ทั้งวันทั้งคืนเครื่องเสียงดังสนั่นนะคะส่วนใครหลายคนนะคะรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้ที่มีการตั้งความหวังนะคะว่าวันนี้ถือเป็นวันขีดเส้นตายก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนมั่นใจว่าวันนี้เขาเอาแน่นะคะเพราะเราที่ผ่านมาเนี่ยทางไทยเนี่ยได้มีการพยายามที่จะพูดคุยแล้วก็เจรจากับทางเขมรมานานแต่ทางเขมรเองนะคะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ ส่วนประชาชนนะคะที่จะเดินทางเข้าพื้นที่มาให้กำลังใจก็อยากให้ขอปฏิบัติตามกฎของทหารอย่าเดินเข้าไป ด้านหลังแนวที่เจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติงานอยู่นะคะเพื่อให้ง่ายต่อความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
คือแข็งแรงแล้วเมื่อวานเราใช้ค้อนทุบไปแล้วตอมชิดนิดพี่นิดนึง เมื่อวานเราใช้ค้อนทุบไปแล้วนะครับไม่กระเทือนเพราะว่ามันเป็นเหล็กแบบสปริงนะแบบมันเหมือนสปริงอ่ะมันเด้งกลับมานะครับทำอะไรเรื่องทุบเนี่ยไม่ได้ผลนะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ เราใช้ตัวเจีย นะพอตีดก็เอาไม่เข้านะครับนิดเดียวเข้าก็นิดเดียวช้ามาก
ได้
ช้ามากส่วนไฟเป่าก็เข้าแต่ช้ามากกว่าจะเข้าอ่ะนานนะครับมันไม่มีเวลาให้เขมรมาทำได้ถึงขนาดนั้น
เสียงคงดังไปแล้ว
นะครับ นั่งแล้วก็ลากอุปกรณ์มาก็เห็นแต่ไกลแล้วหลังจากนี้เราก็จะปล่อยขบวนรถ ออกไปสู่หน้างานนะแต่เราจะรอตรงนี้นะให้รถออกให้หมดก่อนนะ แล้วไม่ตามนะตรงนี้เราคุยกันก็คือชุดนี้จะไปในพื้นที่ลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี4ตู้นะเดี๋ยวจะไปลงที่บ้านหนองจาน ให้เป็นอนุสรณ์ก่อนนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ อีกประมาณเกือบ30ตู้30ตู้ ลงที่บ้านหนองจาน นะครับนะประมาณ20กว่า 20 กว่าก็จะไปลงที่บ้าน
ค่ะในระหว่างที่มีการปล่อยขบวนรถตู้คอนเทนเนอร์นะคะระหว่างนั้นค่ะนายชัยรัตน์ปางทองอายุ 70 ปีนะคะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้ล่วงหน้ามาดักรอที่จะเจอกับคุณกันจอมพลังเพื่อที่จะขอบคุณแล้วก็บอกถึงความรู้สึกซาบซึ้งภายในใจนะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศตอนที่เจอคุณกันถึงกับน้ำตาคลอแล้วก็น้ำเสียงสั่นเครือนะคะได้เล่าถึงผลกระทบที่ตนเองยังได้รับอยู่ณตอนนี้นะคะอยากให้สถานการณ์จบลงในเร็ววันแล้วก็บอกให้คุณกันจอมพลังสู้ๆขอเป็นกำลังใจให้ขอส่งพลังรักนะคะให้กับคุณกันจอมพลังด้วย
สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
นี่บ้านอยู่นี่
อ๋อบ้านอยู่นี่
อ๋อ
ไปกิน
ค่ะ
อะไรก่อนครับ
จ้าขอบคุณมากขอบคุณที่แวะมาทักทายขอบคุณที่แวะมาหานะ ขอบคุณมากแค่นี้ก็รู้ว่ารักกันแล้ว
ครับครับ
เป็นยังไงพ่อรู้สึกยังไง
น้องทำไม เออ
ดีใจเหรอ
ตื้นตันเหรอคะ
มา พูดไม่ออกครับ
อืม
ร้องไห้ไม่ต้องร้อง
พูดแทนคนไทยเนาะ
มัน
ครับครับ
อึดอัดในใจใช่ไหมพ่อ
ครับบ้านมันอยู่ตรงนี้ เพราะผมก็มีตลาดโรงเกลือ มีห้องมีอะไรมีห้องเช่ามีอะไรครับ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ หมดหนทาง
อ๋อ
เพราะว่าไม่มีคนเช่าเลย
อ๋อ
ได้รับผลกระทบอะเหรอพ่อ
ได้หมดแล้วครับ
เดือดร้อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยากให้จบเร็วๆใช่ไหมคะหรือยังไง
อยากครับ
อืม
อยากฝากอะไรพี่กันไหม
ผมขอให้สู้ๆครับผม ดูแล้วก็เงินไปที่การจำ ประจำครับ
ขอบคุณนะพ่อขอบคุณที่รักกันนะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึกดีใจแทนคนไทยด้วยใช่ไหมครับ
ดีใจครับที่มา บอกมาเช้าผมเอากับข้าวอะไรไปที่นู่นแล้วครับผมขอให้ตั้งแต่เช้าแต่ไม่เจอ ผมเลยขับรถกลับมากับแฟนแล้วก็มานี่
ขอบคุณมากพ่อขอบคุณที่มารอขอบคุณที่รักกันนะ
ครับ นี่บ้านผมอยู่ติดกับบ้านสีเหลืองเนี่ยครับ ออกประตูนี่ไปสีเขียว
อ๋อ พ่อมาผมดีใจแล้วขอบคุณมาก
ครับ
มากเดี๋ยวจะพยายามเต็มที่
อยากฝากอะไรกับพี่กันไว้ไหมครับพ่อ
ครับ
อยากฝากอะไรกับพี่กันไหม
ขอให้สู้ๆครับ
บรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าประชาชนนะคะจากหลายพื้นที่ค่ะทยอยเดินทางนะคะมาที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารนะคะเราก็ยังเน้นย้ำกันอยู่นะคะว่าให้ประชาชนที่เดินทางเข้ามานะคะช่วยปฏิบัติตามคำสั่งของทหารค่ะอย่าไปยืนที่บริเวณแนวด้านหลังของเจ้าหน้าที่ทหารนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับขอบคุณคุณลักษิกาแพรทองนะครับขอบคุณนะครับขยายความจากพี่กันจอมพลังนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่หลายฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าตู้คอนเทนเนอร์นี้มาอย่างไรนะครับ มีรายงานก่อนหน้านี้คือทางพื้นที่ต้องการที่จะ เอาอะไรนี่ไปวางเป็นแนวรั้วแทนลวดหนาม เพราะเอาลวดหนามหีบเพลงไปวางเนี่ยเราเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้
ค่ะ
นะครับเขมรก็คือเขมร
อืม
ก็จะเอาอุปกรณ์เอาไม้ที่เป็นมีตะขอเกี่ยวนี่ดึงกลับ
มาเกี่ยวไป ค่ะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปนะครับพอไปกดดันตรงนั้นก็เกิดแนวประทะกันเขาก็เอาไม้เอาลวดหนามเอาตะขอนี่มานะครับจิ้มเสียบเจ้าหน้าที่หรือเอาก้อนหินเอาท่อนไม้นะโยนใส่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องยิงแก๊สน้ำตาพอยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็พอยิงกระสุนยางกลับกลายเป็นว่านะถูกนะว่าเจ้าหน้าที่เราใช้ความรุนแรงทั้งที่เขามือเปล่า วันนี้ก็เลยต้องมีแนวรั้วที่กำหนดชัดเจนเพื่อจะได้สร้างความปลอดภัยและจะได้ชัดเจนว่าอันนี้อยู่ฝั่งไทยคุณกันจอมพลังก็เลยได้นะครับ พูดคุยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จึงเป็นที่มาของการใช้ตู้คอนเทนเนอร์วันก่อนก็รับบริจาคต้องการจะใช้60ตู้เป็นขนาด6เมตรนะฮะความยาว6เมตร นะครับความยาว6เมตร คุณกันใช้60ตู้วันนี้มา40ตู้ก่อนก็คือรถเทรลเลอร์1คันขนมา2ตู้
ค่ะ
นะครับวันนี้มา20คัน
อืม
20คันก็เลยเป็น40ตู้มาจากแหลมฉบังนะฮะออกมาตั้งแต่ตี 3เมื่อเช้าแล้วก็มาจอดรวมพลกันอยู่ที่อรัญญประเทศนะฮะจากอรัญญประเทศวิ่งไปสระแก้วก็ใกล้นิดเดียวใช้เวลาวิ่งไม่ถึง30นาทีขบวนรถทั้งหมดนี่ก็เข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานนะครับเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานอันนี้บรรยากาศตอนเช้าที่เขาไปรวมกันนะไปรวมกันแล้วก็ตอนนี้ขบวนนี่มาถึงที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยถามว่าแล้วตู้คอนเทนเนอร์นี้จะเอาเข้าไปอย่างไรเอาเข้าไปได้เลยไหมคุณกันจอมพลังนี่คือประชาชนนะฮะ
อืม
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ค่ะ
เขาก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางตามแผนตามยุทธวิธีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสั่งการเขาบอกเต็มที่ก็ขนมาให้ จะเอาอย่างไรต่อจะให้ขนไปไหนก็บอกนะฮะวันนี้ขนมาในพื้นที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณกันบอกว่า ตู้นี้ จะถูกนำไปวางในจุดที่ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งเป็นโซนพิเศษ แต่ยังขอไม่เปิดเผยรายละเอียด โดยตู้นี้จะนำไปใช้ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจแล้วตู้นี้จะมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากจะถูกนำไปวางเรียงเพื่อกั้นพื้นที่ที่เราสามารถยึดคืนมาได้ ทีมงานดูกราฟิก 1-1 นิดนึงนะฮะ บ้านหนองจานนะครับบ้านหนองจานเส้นแนวที่เป็นหลักเขตแดนนะที่4647ก็คือเส้นเหลืองๆนะครับเส้นไทยอ้างสิทธิ์นะครับคือสีน้ำเงิน
ค่ะ
กัมพูชาอ้างสิทธิ์คือสีแดง แม้กัมพูชาจะอ้างสิทธิ์เกินแนวเขตล้ำมาแนวเส้นสีเหลือง ไอ้กรอบสีฟ้าๆเนี่ย ที่มีประชาชนอยู่เนี่ยมันก็เกินแนวเขตอยู่แล้ว
อืม
วันนี้เราจะผลักดันให้กัมพูชาออกจากพื้นที่ไทย ออกจากการละเมิดอธิปไตยของไทย แสดงว่าต้องเข้าไปวางในอย่างน้อยขี้เหร่สุดเนี่ยเส้นสีแดงหรือไม่หรือจะเส้นสีเหลืองหรือเปล่า
อืม
ตู้คอนเทนเนอร์จะไปอยู่ตรงนั้นหรือไม่แต่อยู่ดีๆจะไปให้ชาวกัมพูชาออกได้อย่างไรนี่จึงเป็นคำถามนี่จึงเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อว่าจุดพื้นที่ปฏิบัติการพิเศษเป็นโซนพิเศษแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดคืออะไรใช่หรือไม่เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับถามว่าตู้คอนเทนเนอร์มีความสำคัญไหมนะฮะถ้าย้อนกลับไปดูใน TikTok ในโลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์คลิปทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่สันติภาพอยู่ที่ซูดานก็ใช้ตู้คอนเทนเนอร์มีการไปวางตามแนวเขตรั้ว
ค่ะ
แนวเขตชายแดนเหมือนกันซึ่งแนวเขตรั้วแนวเขตชายแดนเนี่ยนะฮะก็จะมีการวางแนวลวดหนามอยู่เหนือตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกครั้งแต่ตอนนี้ทางผดุงศิลป์ศรีชโยนะฮะเห็นบอกว่าสัญญาณสดพร้อมแล้วเข้มแล้วลองไปติดตาม
อืม